สิ่งที่ตามมาหลังการทำแท้ง เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ของคนที่เรารู้จัก เพราะทำงานอยู่ด้วยกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ หก ปีที่แล้ว แนนเป็นสาวสวยหน้าตาดีแถมโสด มักจะมีผู้ชายเข้ามารุมล้อมตอมไตอยู่เสมอ เรียกได้ว่ามีคนมาจีบแนนตลอดไม่ขาดสาย เราไม่ค่อยสนิทกับแนนนะคะ แต่มีคุยกันบ้างในเวลางาน แนนสนิทกับพี่จ๋า ซึ่งพี่จ๋าก็คือรุ่นพี่ที่เราสนิทมากอยู่แล้ว เลยทำให้ได้มาเจอกับแนน เราจะเล่าในส่วนของแนนก่อนนะคะ พอแนนทำงานไปได้สักระยะ แนนก็ได้คบกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อเอก ซึ่งทำงานอยู่ด้วยกัน แต่คนละแผนก เอกกับแนนเริ่มคบกันจนไปอยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ไปกันไม่รอด เพราะแนนจับได้ว่าเอกมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ต่างจังหวัด แนนจึงขอแยกทางกับเอก แต่แนนไม่รู้เลยว่าตนนั้นได้ท้องกับเอก ก่อนหน้าจะเลิกกัน พอผ่านเดือนหนึ่ง ประจำเดือนไม่มา แนนจึงไปตรวจแล้วก็พบว่าเธอท้องจริงๆ พอแนนไปคุยกับเอกเรื่องท้อง เอกก็พูดเหมือนไม่รับผิดชอบ หาว่าแนนไปนอนกับใครมาหรือเปล่า แนนเสียใจมาก และคิดว่าถึงเก็บไว้ผู้ชายก็ไม่คิดจะรับผิดชอบอยู่ดี จนมาวันหนึ่ง แนนเดินเข้ามาปรึกษาปัญหาชีวิตกับพี่จ๋า ซึ่งตอนนั้นเรากับพี่จ๋ากำลังพักทานมื้อเที่ยงกันอยู่ แนน พี่จ๋า มีอะไรจะคุยด้วยหน่อย พี่จ๋า ว่าไงแนน พูดมาเลย แนนท้องกับเอก ทำยังไงดี แนนเลิกกับมันไปแล้วด้วย แนนพูดทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ตอนนั้นเราก็นั่งฟังอยู่ด้วยกันข้างๆพี่จ๋า พี่จ๋า ยังไงมันก็ต้องรับผิดชอบ เดี๋ยวพี่ไปคุยเอง แนน แนนคุยแล้ว เขาไม่เชื่อว่าแนนท้องกับเขา พี่จ๋า แล้วแกจะทำยังไงล่ะ มันก็มีอยู่ทางเดียวแหละพี่ ต้องเอาออก ตอนนั้นเราก็อึ้งกับคำตอบของแนน เราเลยเผลอพูดออกไปว่า อย่าทำเลยมันบาป แนนก็มองหน้ากับพี่จ๋าเหมือนครุ่นคิดว่าจะทำดีไหม พอหลังจากอาทิตย์หนึ่งผ่านไป เราก็สังเกตว่าพี่จ๋ากับแนนไม่มาทำงาน ก็คิดว่าอาจจะลาหยุดธุระ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหยุดพร้อมกัน หลังจากหายไป สองถึงสาม วัน ทั้งสองก็โผล่มาทำงานตามปกติ แนนมีท่าทางสูบโทรมเหมือนคนไม่ได้นอน ขอบตาดำคล้ำ ส่วนพี่จ๋าก็มีท่าทางคอยหลบตาเราตลอด เหมือนรู้อะไรกันแค่สองคนกับแนน แต่ไม่พูดไม่จา ทักทายเหมือนปกติ แต่จะไม่พูดมากเหมือนทุกครั้ง